เลยว่ะเฮ้ย
เอาละครับผมครับสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะวันนี้เกม Last Ieland of Survival นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมว่าผมจะมา raid บ้านนะครับ ผมจะมาอัปเดตนิดนึงวันนี้บ้านวันที่สองนะครับ ผมก็มีก่อเหล็ก มีก่อเหล็กแล้วนะครับ แล้วก็ มีกึ่งมีฟาร์มาร์ทนะครับผงขาวก็ได้มาแล้วนะครับผม ตอนนี้ของผมนี่ เรียกได้ว่าตามชาวบ้านทันแล้วนะยกเว้นปืนหนักๆนะครับผมยังไม่มีเดี๋ยวผมจะเตรียมของไป raid บ้านกันนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมต้อง มีปืนผมมีแค่นี้แหละนะครับ มีน้อยค่อนข้างมีน้อยนะ ผมจะไปหา raid บ้านนะครับน่าจะ raid เพื่อนบ้านในแถวนี้แหละข้างๆบ้านผมนี่แหละนะ ตอนนี้ลูกแคนผมเข้ามาเซิร์ฟนี้แล้วนะครับ แต่ว่าสาขาสองผมเข้ามา เข้ามาหมดเลยนะครับ ขาดคนหนึ่งบ้างสาขาสองที่ไม่ได้เข้ามา สาขาหลักผมอยู่อีกเซิร์ฟหนึ่งนะ เสียงพัดลมใครวะ แป๊บนึงนะผู้ชม ผมขอทำดินปืนกัน
เราแต่งเป็นแล้วนี่หว่า
อ๋อแล้วผงขาวได้สองร้อย น่าจะได้อีกเท่าไหร่วะเนี่ยห้าสิบยี่สิบเอง โอเคได้อยู่ ผงขาวไม่เยอะเท่าไหร่นะ แต่น่าจะน่าจะ raid ได้อยู่เลย ผมเพิ่งได้ คิว บี มานะครับ ลืมบอกไปเพิ่งได้ คิว บี กับ เอ เค มาเดี๋ยวผมจะเอา คิว บี มาเรียนก่อน แล้วก็ มันทำของอยู่แล้วมันถอดออกยาก เดี๋ยวผมจะเรียน คิว บี ก่อนนะครับ เผื่อบ้านหาย ศัตรูเยอะ ช่วงนี้ศัตรูเยอะ โอเคเดี๋ยวผมจะเอา คิว บี มาเรียนก่อนแล้วกันนะครับ เก็บเสียงก็ยังไม่ได้เรียน โอเคผมทำกระสุนให้ลูกแคนก่อน ลูกแคนไม่มีกระสุนใช้ เดี๋ยวจะเอากึ่งไปหายิงชาวบ้านกัน นะครับเรายังจะไม่เอาปืนหนักๆไปนะ เพราะว่า body เรามีน้อย ตอนนี้บ้านผมก็ขยายขึ้นมา นิดนึงละนะครับ แต่ก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่
เซิร์ฟที่พวกพี่สามอยู่ก็ไม่เห็นมีหาอะไรเลยนะ
ไปไปหา raid บ้านกันไป
ไปอยู่ในบ้านหายนะพี่
<laughs> ไป raid บ้านโจทย์กัน
ดูแม่งแต่ละตัวเดินถือของ
ให้มันเดินกันหลายตัวไงแม่งเดินกันเยอะ
ของเราไม่มีตัวเล่นกับพวกมันหรอก
ใช่ก็เหล็กกูยังไม่ได้ทำเลยเนี่ย เดี๋ยวค่อยทำแล้วกันเนาะ สัตว์ก็พอมีทำอยู่นะเดี๋ยวค่อยทำเดี๋ยวค่อยกลับมาทำแล้วกัน เดี๋ยวพี่ทำของขาวกัน
บ้านพี่มันเล็กหรือว่าอะไรวะ
บ้านเล็กบ้านเล็ก ตอนแรกพี่มาอยู่คนเดียวไงพี่มาลงคนเดียวไงเออพี่ก็เลยทำบ้านเล็ก
แม่งเล็ก แม่งเล็กกว่าซื้อที่แล้วอีก
ๆ <laughs> อันนี้นี่แบบเล็กสุดแล้วเล็กสุดที่แบบเคยสร้างแล้ว
ใคร
แล้ว
ที่แล้ว
แล้วแล้วประเด็นแล้วประเด็นคนก็ชอบลงมาอยู่ห้องข้างล่าง
เรื่องโกรธ เรื่องโกรธ
เออ
ดูโกรธ
พี่ไม่ได้เรียนหน้าต่างมาติดเลยวะ เดี๋ยวค่อยเรียนแล้วกัน เก็บสแคปไว้ก่อน
คิว บี เหรอพี่
เรียนละเรียนละ เดี๋ยวรอฟาร์มห้องมี body เยอะๆก่อน ต้องทำไว้เก็บไว้กันบ้านสักกระบอกสองกระบอกแล้วมั้ง ศพใครอยู่บนบ้านมาเนี่ย
เสือนี้ไม่เดือด
<laughs> แล้วก็ไม่มีคนไทยด้วยนะ แม่งเสือกมีแต่ต่างชาติ โอเคเดี๋ยวผมทำผงข่าวกันนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปหา raid บ้าน แถวๆนี้นะครับหา raid เพื่อนบ้าน เรียกได้ว่า ทำสงครามกันมาอย่างยาวนาน
เราโหดพอด้วย เราต้องคนมองไปดูดี ถ้าเราเล่นมองๆไงมันก็สู้เราไม่ได้เว้ย ฝีมือคนละชั้นเลยอะ เราเล่นเหลี่ยม เรามาเหลี่ยมจัด ใช่ คนไทยเล่นไม่ได้คนจัดด้วย ไหน
แย่งทำไม
อะไรนะ
ปะทะไปละปะทะไปละ ผมรู้พี่บ้านอยู่ไหนในปาก
พี่ไม่สบายยังต้องใช้อีกเหรอ
ยังไม่เป็นไร พี่ไม่สบายแต่ แต่มือมือพี่ใช้ได้อยู่
ขนาดนั้นเลย เอาขวานมาเอาขวานมา
หากล่องไม้อะ ต่อไม้ เราหมดเวลา เราแบบโคตร
พี่บ้านพี่โบ๊ะของรักความสงบนี่หว่า
ทำไมอ่ะ
เราไม่มีเสียงเลย
<laughs> เงียบจัด
ขวานอยู่ไหนอันไหน
ไม่ใช้แล้วแหละ
อันไหน
ชั้นล่าง กล่องกล่องไม้ข้างบนก็น่าจะ
ไปไปไปเลทกันเรา
ขึ้นไป เจาะเจาะ พี่ฝน
ฮะ
ฝากเอายามาหน่อย
พี่ไม่ว่าง
มีคนเปล่าวะกูออกหลังบ้านเนี่ยออกหน้าบ้านไม่ปลอดภัยวะ <laughs>
ผมออกหลังบ้านตลอด
หน้าบ้านแม่งเถื่อน
ขวานไม่เห็นมี
พี่ว่าจะมาเลดบ้านข้างหน้านี่ก่อนเนี่ย บ้านบ้านโจทย์อะ เออ
ไม่ใช่ขวานหรอกพี่ฝน
ไปไหน
มือเรามันเฟี้ยวเกินไปพี่โบ๊ะ
มีคนเปล่าวะตะวัน
ไหน
กล่องไม้ข้างบน
มีพี่แก๊สอะ
ไปไปไป
จะไปงัดหน้ามันอยู่
ระเบิดเต็มตัวกูเลยเนี่ยอย่ามีคนก็แล้วกัน
ลูก
ตอนนี้มีไดอยู่สี่สิบกว่าลูก ถังอีกสิบกว่าลูก
พี่โบ๊ะวิ่งหลังๆเลยให้ต้นครบหลังไว้อะ ผมนำหน้าเอง
มามา ฝนมาฝน เดี๋ยวค่อยฟาร์มไปเลดก่อน
เอาหลังนี้เหรอ
เออ หลังนี้แหละ เอาบ้านโจทย์นี่ก่อน
ฝนมา
ตะวัน มาแน่เลย
พี่ดูก่อนนะว่ามันโดนเหล็กอะ
บ้านซ้ายเป็นบ้านเหล็กนะพี่
ฝั่งไหน ฝั่งนู้นเหรอ
ใช่พี่แต่ข้างในนี้มันโดนเจาะไปแล้วนะดูดิ
ไม่ เมื่อเช้าพี่มาเลดมันไง เมื่อเช้าพี่เอาถังมาเลดไง
พี่เป็นคนเหล็กใช่ไหม
ฝั่งเนี้ยเป็นประตูไฮพี่เจาะเข้าไปดูแล้วต้องเดี๋ยวเราต้องเจาะฝั่งนี้ แต่ฝั่งนี้เป็นไฮว่ะ
ห้าทุ่มยัง เที่ยงคืนไปเราเที่ยงคืน
ไปเจาะเลยเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเล่นมุมเดี๋ยวเราเล่นมุมได้
พี่ว่าพี่เจาะข้างหลังเลยกัน
มุมไม่เล่นมันเข้ายังไงมันต้องเข้าทางเดียว
ตอนนี้มันยุบแล้วนะได้ประมาณสิบโล
รอเที่ยงคืนเปลี่ยนเวลา
ตะวันเราสูตรพี่ตะวันถอยนะ
ถอยนะถอยนะลองระเบิดนะ
ไปไหนกันเราไปด้วย
พี่โบ๊ทแตกผมก็แตกแล้ววะ
ขอเปลี่ยนเวลาค่ะ
มันมีป้อมลูกซองอยู่ข้างหน้านี้ด้วย
เรียบร้อย
เจอเตาอ่ะ
ถึงห้องของ
นี่ไงป้อมลูกซองยังอยู่ ถึงห้องของเฉย
ร้อยถึงบิวเรียบร้อย
นี่ไงพวกนี้แหละโจทย์โจทย์กูเองโจทย์กูเอง
ระเบิดแปะ บีบีบี เรียกกูว่าจอนเรียกกูว่าจอน
เฮ้ยตะวัน
เฮ้ยระเบิด <laughs> แตกตะวันแตก
จอนร่วงหมด
พี่ปวดพี่พี่ตายคนเดียวอ่ะ
เออ ตายอยู่คนเดียว
กูยืนกูกำลังจะโดดแต่มันโดดไม่ออกอ่ะ
โดดไม่ออกโอ้ยเหล็กเยอะเหล็กเยอะฝนมาขนของแล้ว
มันต้องเก็บปืนผมนะพี่แต่ผมมันต้องเก็บแบบปแล้วนะเดี๋ยว
ผมโดดออก
โอเค โอเค สแคปพัน
ก็คนไทยนี่หว่า
คนไทยเหรอ
เออพี่มันเขียนว่าอะไรกล่องไม่ใช่อะไรมันเขียนว่าอะไร เขียนว่าอะไร
อะไรล่ะ
เรียบร้อย
อะไรอะไร
อะไรล่ะ
<laughs> อะไรอ่ะคืออะไรอ่ะ
ใครมาหน้าบ้านพี่พี่โบ๊ทมีคน
อะไรล่ะ
เฮ้ยข้างบน
มีคนเหรอ
โอ้โหความมา
สามารถเรียบร้อย
เรียบร้อยเลย
ลองพี่โบ๊ทไม่อยู่ตรงเตาพี่พี่โบ๊ท
อุ้ย
พี่โบ๊ทไม่ทักไหม
แม็กหมด แม็กหมด
แตก
เรียบร้อยแล้วกูไม่ได้ปืนมาเรียบร้อยเกลี้ยง
โอ้โหแม็กหมด ไอ้เหี้ย
ตะวันพี่ตะวันเดี๋ยวผมพาเราไปเก็บเก็บของ มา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 ผมเก็บเก็บเก็บ
เก็บไม่ได้เรียบร้อย
เอ้าไม่ใช่พี่โบ๊ท ไม่ใช่พี่โบ๊ทนะ
ช็อตแม็กหมดพอดีไอ้บ้าเอ้ย มุมแคบว่ะเล่นยากที่ผายเลย
ไม่ไม่ไม่
มันจะแตกแล้วหรือเดียว
พี่ฝนเอาอะไรไป
ไม่พี่โบ๊ทบอกให้พี่วิ่งมามาเก็บของพี่เข้ามาตัวเปล่าเลย
เรียบร้อยเรียบร้อย
พี่โบ๊ทบอกว่าโบ๊ท
มันตัวเดียวเองฮัลโหล
ตัวเดียวเองเหรอ
บ้านเก็บของเราไปแล้วชุดกระดูกด้วย
รีบไปรีบไปรีบไป รีบไป กึ่งกูอยู่ไหนวะ อยู่ข้างบนบ้านด้วยนะ เมื่อกี้แม่งลืมปิดบ้าน น่าจะปิดบ้านกัน
นั่นน่ะมันวิ่งเก็บของไปแล้วพี่วิ่งเก็บของไปแล้วนะ
ตามไปตามไป
วิ่งไปแล้วมันวิ่งออกไปแล้ววิ่งออกไปแล้ว
ตาม
พี่ฝนดูดิพี่ฝน
ตามไป ตามไป
เนี่ยมาตีมันอยู่ในบ้านเนี่ย
มันเก็บเก็บปืนไปแล้วนะ
มาแล้วมาแล้วออกหน้าพังมาแล้วโอ้โอ้โอ้
พี่ฝนอะไร
ตี พี่โบ๊ทมันยิงอยู่
เดี๋ยวมันเอาปืนเราไปได้
มันยิงหนูอยู่
ไม่ระเบิดไง
เออระเบิดตกด้วยนะ
พี่โบ๊ท
แต่ตกไม่หมด
มายิงมันมันยิงหนูอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่กำลังไปใจเย็นใจเย็น
โหน่ายิงกูจังเลยนะ
พี่โบ๊ทพี่พี่ฝนไม่รอดพี่ผมดูให้มันอยู่อยู่ในบ้านอยู่
อืม ยิงอยู่เนี่ย
มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย
ยังอยู่ในบ้านใช่ปะ
กูหนูวิ่งมา
อยู่อยู่อยู่
โอเคโอเคเฮ้ยมันจะตั้งบิวปิดบ้านนะเว้ยรีบรีบ
นี่ไหนวะไปไหนละ
ข้างในอยู่ข้างในนะ
อยู่ข้างในใช่ไหม เลือดกูไม่มีด้วยช็อตวัดใจอะ
ล็อก
อุ้ยเตาตรงเตาตรงเตาตรงเตายิงมัน
ดูแล้วพี่
ยิงมันเอาไอ้เชี่ยนั่งเอ๋ออยู่นี่แหละเออ
ตาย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 
สวยสวย
มาซ้ำมันมาซ้ำมัน ซ้ำมัน
สวยเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
ตายตายตาย
พี่ตั้งบิวปิดบ้านกันปิดบ้านกัน
ปิดบ้านก่อนปิดบ้าน
ผมกำลังไปพี่
เฮ้ยมันไม่ทันเก็บศพพี่ว่ะ
เออมันเก็บศพผมกับพี่ตะวัน
ดีนะมันไม่ทันเก็บระเบิด เดี๋ยวตั้งบิวตั้งบิวก่อน ไม้อยู่ไหนวะ เฮ้ยเดี๋ยวพี่แชร์บิวให้ก่อนมามามาปิดบ้านปิดบ้านทีใครได้ไม้อะใครมีไม้วะ
ผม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 
โอเคแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
กำแพงพันเลยนะผมอ่ะปุ้งเดี๋ยวนะรู้เรื่อง
รอกูก่อนจะถึงละ
ปิดเลยปิดบ้านเลยปิดบ้านเลย
มาเลย
นิดนึงนิดนึงนิดนึง ร้อยเมตรร้อยเมตร
เจอใส่ไม่จับตัวสอง
เฮ้ยมาแล้ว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 
มีวันมาแล้ว โอ้โหดีนะที่ปิดดีนะที่ปิด
เกมเออดีแล้วปิดเลยปิดเลยปิดเลยชุดหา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 ย
หายพี่
ชุดไฮมา
สามตัว
สามตัวเลยเหรอวะ
กูยังไม่ได้ยิงเลย
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
มีมีมีผ้าไหมนั่นน่ะปาที่นอนนั่นเลย
ผ้ามีอยู่ไม่เหรอฝน
กดดูดิกด
อยู่ตรงไหนอะ
ตรงบิวอ่ะตรงบิวอ่ะ
แม่งเอ้ย
มันรู้
เก็บมาแล้วกล่องพลาสติกอะ
มันไปไหนละไอชุดไฮอ่ะ เอ็ม โฟร์ กับ คิว บีป่ะมึงจะ
หน้าบ้านแหละ
แต่มันน่าจะซุ่ม
ชุดหมดบ้านเลยทีเดียว
ปืนลั่นปืนลั่นปืนลั่น
มันซุ่มแน่มันซุ่มรอเรา นั่นแหละ
คนเบากระบอกสุดท้ายของบ้านนะเดี๋ยวไปเช็คให้
ขนไปฝนขนไป
คนไปเกาะเล็ก
ก็กระดูก
เด็กก็ไม่เต็มด้วย
เท้าเหล็ก เท้าเหล็ก
รองเท้าเหล็กกู
เก็บไปเนี่ยกอกระดูก
เก็บให้หมดอะ
หาบ้านกลางไหมพี่ฝนพี่ฝนมันจะบ้านเรา
ได้อยู่นะ บ้านนี้โรยเหล็กอยู่ ได้มาหมื่นหนึ่ง
แต่แต่พี่จะออกจากบ้านได้หรือเปล่าตอนเนี้ย
เออตอนนี้กูกูไม่รู้จะออกจากบ้านยังไงเนี่ย
ผมดูอยู่พี่
สวัสดี
ยังอยู่พี่อยู่หน้าบ้านอะ
มันอยู่หน้าบ้านใช่ไหม
ดัก
ตรงไหน
กำแพงเลย
ออกมา
วิ่งไปแล้ว
ไปไหนทางไหน
นู่น ทาง เอ็น ดับเบิลยู
มันไปแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวผมเช็คก่อนพี่เพิ่งลงมา
โอเคโอเค
พี่ว่าว่าทำแบบ
คนเบาผมยังเอาเลย
เอาหมดอ่ะ ของหายมันจะได้เอา
รอเรทบ้านมัน แต่บ้านมันใหญ่ไง คือพี่ต้องหาโครงฮอมาทำฮอนะแล้วต้องบินขึ้นไปเรท
เออ
พี่ตะวันลงเลย
จะเอาโต๊ะสาม
ลงไปเลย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 
เอาไปดิเอาไปดิเอาตัวสามกลับไปด้วย
ไม้แตกต้นไม้แตกก่อนเอ็นต้นไม้แตก
เอ็นเอ็นเอ็น
ก่อนก่อนก่อน ได้พี่
เอ็นไปเลยไปเลย
นะ
พี่มีพี่มีแค่คนเบาพี่คุ้มกันไม่ได้นะพี่บอกก่อนนะ
เออเก้าเก้าอ่ะรหัสเดิม
ไปแล้วจ้า
ตะวันเข้าไปรหัสเก้าเก้าอ่ะเหลืออะไรบ้างก็ไม่รู้น่ะ โกรยเข้าบ้านแล้วช็อตนี้อยู่ไม่ได้แถวนี้มันเถื่อน ทำไมพี่มาสร้างบ้าน
ไหนก็ไม่รู้
แม่งคิดยังไงมาสร้างบ้านตรงนี้
มีคนไม่เก็บคนเบาไปด้วย จริงไหมมันยิงตูดนะ
ไปไปไปเข้าบ้านเข้าบ้านเดี๋ยวไปเลทต่ออีกหลังนึงฝั่งนู้น
ชุดกันดู
เอาคนเบาไปดูดูไม่ตายมันเอาคนเบามาเล่นเลยไม่เอาประมาณไป
ไม้กระหินเป็นล้านไม้กระหินเป็นล้าน
เอาคนเบามาให้เล่นนะเนี่ยเอาคนเบามาให้เล่นเนี่ย
ฝนเล่นคนเบาอ่ะ
ไม่หนูขนคนเบามาให้ประมาณสี่ห้ากระบอก
สามกระบอก
อืม
มีมีอะไร
ไม่ความมาแล้วนะ ตั้งกล่องเองก่อน
บ้านโจทย์ยังอยู่อ่ะ เอ๊ะเหมือนจะโดนเลทแล้วหรือเปล่าวะทำไมข้างบนมันโบโบ
คุยให้ได้ครบ คุยทีไรได้เพื่อนพี่หนูขึ้นมาเต็มเลยอะ
ชื่อยังอยู่นี่
ลงอยู่ของล่างของหน้าตาว่าง
หรือบ้านมันย่อยวะ
อะไรวะ สรุป สรุป สรุปคืออะไร บาท
เอ้าบ้านหลังนี้รีคายไอ้บ้าไม่ต้อง raid เลย เนี่ยไอ้ตัวนี้ไงไอ้ F ไอ้ พี โอ เอฟ เนี่ย เนี่ยที่มัน raid บ้านกูใช่ไหมดูชื่อก่อนใช่เลยไอ้คนเนี้ยใช่เลยมึงเนี่ยใช่เลยมึงอะ
ใช่เลย
บ้าน ที่พี่ที่บ้าน
เฮ้ยแล้วบ้านมันรีคายด้วยนะ คือแบบ มันมีข้างบนเหล็กไฮอ่ะมันไม่เอาเหล็กไฮยัดบิวไว้ตรงเหล็กไฮมั่งย่อย easy เลยทีเนี้ย loot แบบ
มันลืมพี่
ชิวๆอ่ะ
มันลืมพี่ มันลืมเก็บ มันลืมเอาใส่บิวพี่
เฮ้ยไอตะวันเอาเอาถังมาสองลูกนะเดี๋ยวบึ้มบิว
ที่หลังนั้นแหละพี่โบ๊ทผมบอกว่ามันมีน้ำอ่ะ
เออ เฮ้ยมันมีบิวข้างนอกอีกด้วยเอาถังมาเอาถังมาหมดเลย
เดี๋ยวบอกไปแล้วเนี่ย
โอ้ถ่านกับกำเยอะอยู่นะเนี่ยทำมาเล่นไป บัตรม่วงบอดี้เคอีกสองอันแจ๋วอะ
พี่วันเอาไปยัง
ยัง
อยู่ในกล่องระเบิดอะ โอ้กระเป๋าพี่เต็มว่ะฝนวิ่งมาพี่หน่อย
รีเลือดก่อนพี่ เลือดหมด
โอเคโอเค
ต้องทำแบบเตียงใหญ่มากบ้านเรา
ใช่ใช่
เตียงเล็กไม่ทัน
กูมีประเด็นกูคือมีเตียงเดียวได้ในเตียงเล็กอะ
บ้านแม่งรีขาย easy กูล้างแค้นได้ละ หมดไปละหนึ่งตัว
สองลูกไม่ลูกนะ
ใช่เอ้ยต้องมาระเบิดบิวกำแพงมาด้วยมันทำบิวล้อมบ้านมันเลย
พี่โบ๊ทพี่
ว่าว่าว่า
ไปช่วยเรทหน่อยพี่มันอ่อน
พี่ทำคลิปอยู่แป๊บนึง ให้พี่ทำคลิปเสร็จก่อน มึงรออีกสัก
นานนะพี่ นานไหม
อีกสักสิบนาทีอ่ะเออคือเดี๋ยวอีกสักแป๊บนึงอ่ะเพราะกูก็เคลียร์ปัญหากูหมดแล้วแหละเดี๋ยวกูก็ปิดคลิปละ เออ
ย้ายไปที่นู้นนะพี่จะไป
เออ มาย่างตะวันเอาถังมา สี่แปดสิบสอง เอาไดมาด้วยได หนึ่งสองสามสี่เอาไดมาสี่ลูกถังสิบสองลูกกับไดสี่ลูก
วิ่งมาจะถึงแล้ว
ชิบหายละ เฮ้ยเดี๋ยวพี่ทำทำอันนี้บ้านมันก็ได้เดี๋ยวทำเป็นปืนแม่งไปด้วยเลยแล้วกัน ไหนๆก็อยู่บ้านมาแล้ว บ้านผลิตเหล็กนี่หว่า
แต่บอกเลยบอก
หลังนี้นี่บ้านโจทย์พี่แหละไอตัวนี้แหละที่แม่งเลดบ้านกู คลิปไอคลิปที่แล้วอะ ที่บอกบ้านกูโดนเลดแล้วว่า <laughs> มาถึงไอสัตว์เพดานหายไอ้เหี้ย กูแล้วตกใจเลยนึกว่าบ้านแตก บึมบิวเลย
ข้างในอ่ะ
ได้แล้วนะ
ไม้
โอ้เหล็กเพียบเลยสแคปสามร้อย เก็บหินไปด้วย ให้คนคนไปหมดเลย ที่สำคัญพี่เก็บมาหมดละ ของในเตาไม่รู้เหลือแล้ววะ บิวกำแพงแล้วไม่ต้องเลทแล้วมั้งปล่อยแม่งอย่างนี้แหละเนาะ
ปล่อยปล่อย
เดี๋ยวพี่
เฮ้ย บิวไหนเตือนอ่ะหยิบบรรจุใหญ่ขาดเพราะบำรุงรักษาอะไรนะ บิวไหนวะ
เอ้ย
บ้านนี้ไง ไอ้บ้านที่เรา
อ๋อเออบ้านบ้านที่เราเลทเมื่อกี้ใช่ใช่
อ๋อบ้านที่เราไปเลท
ไม่ได้รื้อบ้านไงลืมไงบ้านมันบ้านมันรีคายแล้วปล่อยมัน ไอเราไม่ได้แบกโต๊ะสามกลับบ้านใช่ไหม
ไม่แบกหรอกแบกทำไมไม่ใช่นักสะสมตัวสาม
ไม่
เอาไปบ้านดีกว่าไหม
พวก อยากได้
เออ อยากได้ไปไว้ชั้นสองอยู่นะ
มียามั้ง ใครมียามั่ง
เอาไว้ชั้นสองชั้นสามแล้วก็
ลืมพกยามา
มามามาพี่มา
เอามา จะขึ้นยังไง
ก็นี่ไงไต่นี่ขึ้นไปไงเนี่ย
ปีนเปิด
ถ้าถ้าถ้าเราโตสามไป
ก็ไม่มันวางบิวไม่ได้แล้วเรามันต้องเลดบิวกำแพงไงไม่ต้องเลดแล้วแหละ เราเสร็จภารกิจวันนี้แหละ <laughs> ไอ้มันมีบ้านตรงหน้าแก๊สอะมันน่าเลดอยู่นะเว้ยแต่แม่งกลัวมีคนไง มันเสี่ยงเกินไปอะ
บ้านเหล็ก
ใช่ใช่มัน
บ้านเหล็ก
มันเสี่ยงเกินไปอะ
ไม่รู้ว่าจะมีของหรือเปล่าด้วยนะ
เออ แต่น่าจะมีแหละ
เฮ้ย
ฮอมา
อ๋อ
ไปไปเข้าบ้านดีกว่าเหรอ ไม่น่ามีอะไรแล้ววันนี้น่าจะพอแค่นี้ก่อน นะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาหาคอนเทนต์ทำต่อไม่รู้จะทำอะไร รู้สึกวันแรกก็เลทวันที่สองก็เลทชีวิตกูนี่จะมีแต่เลทนี่แหละ ไม่ต้องทำอะไรละ
เนี่ย บ้านหลังนี้ก็เล่นได้ ถ้าจะเล่นกับคิวบีเนี่ยหลังนี้เล่นได้ก็หลังนี้เล่นได้
คิว บี แม่งอาละวาดใหญ่เลยเว้ย
ไอ้เนี่ยขับไอ้เนี่ยใส่เร็วๆตัวตัวของจริง
เอาไอ้โค้งโดนยิงไหน
ห้าหนึ่งสองสามสี่ศูนย์เก้าสี่บ้านใหญ่เดี๋ยวนะ
อ๋อไฟพวกนั้นแหละที่ผม บ้านเราวิกฤตนะ
อยู่อยู่กลางนู้นเลย
สีแดงอะ
ไอ้มันมีบ้านตรงนี้หลังหนึ่งอะน่าเรทอยู่นะเว้ย เอาไว้เอาไว้ก่อนแล้วกันของไม่น่าพอ
พี่โบซื้อมาเท่าไหร่นะพวกเซ็ตบ้านอะ
เซตบ้านนะเท่าไหร่วะพี่ลืมไปแล้ว น่าจะสองสามพันนี่แหละมั้งถ้าจำไม่ผิด
มันเอากลับมาขายแล้วเนี่ยพี่
เป้า เออมันเอามา
พันกว่า พันกว่า
หนูหนูจะซื้ออันนี้อยู่พี่โบไอ้ที่ยิงเป้าอะกะ กะอันเนี้ยไอ้ที่ใส่จดหมายอะแม่งน่ารักดี
เดี๋ยวพวกเอาแล้วเปิดมาฝาก
ใช่ไหมมันเหมือนมันมีที่ให้สอนยิงอะ มันเป็นเป้าล็อกอะ
อืม
ฝึกยิงก็ได้นะ
โอเคแล้วครับผม สำหรับวันนี้ก็
ไม่ร่วงเลยสัก
พอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้ามาดูดีกว่าว่าว่า พรุ่งนี้บ้านผมจะอยู่รอดหรือเปล่าเรียกว่าทำ
ขอเรียนขอเรียนเยี่ยมได้ไหม
สร้างศัตรูไว้เยอะจัดตอนนี้ผมเคลียร์ปัญหาแล้วผมมา เรียกได้ว่ามาจัดการบ้านโจทย์เรียบร้อยแล้วนะครับไอคนนี้แหละ คนนี้แหละที่มันมาเลดบ้านผม แต่ว่า
ตัวออกไปไหนแล้ววะน่ะ
บ้านมันรีขายผมก็เลยได้บ้านมาแบบงงๆนะครับ เอาไว้ว่าคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ See you again สวัสดีทุกท่านครับผม จุ๊บๆ